That I've been looking for. Delicious, crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere but
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกับช่อง PEARY PEARL อีกแล้วนะคะ ทุกๆวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป EP ต่อจากศุกร์ที่แล้วนะคะ ที่เราเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การผ่าฟันคุดครั้งแรกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ครบ 7 วันหลังจากที่เราผ่าไปแล้วคุณหมอก็นัดตัดไหม ซึ่งเราไปทำแบบไปตัดไหมเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อเช้าวันนี้เราก็เลยแบบว่ากลับมาถึงแล้วก็มาอัดคลิปเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คลิปมันค่อนข้างที่จะ real time แบบมากๆเลย อยากให้แบบว่าแชร์ประสบการณ์ที่มันแบบว่า real จริงๆนะคะ ก็ หลังจากวันนั้นที่เราอัดไปนะคะ เป็นวันที่หลังจากที่เราผ่าได้ประมาณ 2 วันเนาะ ก็เพื่อนๆจะเห็นจากในคลิปเลยว่ามันค่อนข้างที่จะบวม แล้วก็วันนี้ผ่านมา 7 วันแล้วมันหายมากยิ่งขึ้น แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบว่าหายบวมไปเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าฝั่งเนี้ยมันจะบวมกว่าแบบว่านิดเดียวจริงๆนะคะ คือถ้าไม่ได้สังเกตก็คือจะไม่รู้สึกเลยว่ามันบวมเนาะ ก็ ถามว่ายังปวดอยู่ไหม มันไม่ค่อยปวดแล้ว แต่มันจะมีอาการชานิดหนึ่ง ชาที่ปลายปาก เพราะว่าเนื่องจากว่าที่เราเล่าไปคลิปที่แล้วนะคะ คือฟันคุดเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะเหมือน รากมันอะแทงเส้นประสาท ซึ่งคุณหมอก็บอกตั้งแต่ก่อนที่จะผ่าแล้วว่าจะมีอาการชาที่ปลายปากนะ ริมฝีปาก หรือว่ามีอาการแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่าแข็งๆ เขาเรียกว่าเหมือนกล้ามเนื้อมันแข็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเราดูแลตัวเองยังไงนะคะ ช่วงที่หลังที่เราผ่าเนาะ เราก็ ทานโจ๊กเลย ประมาณ 3 วันแรก วันที่ 4 พยายามทานข้าว แต่ว่าเคี้ยวฝั่งนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่า คือเราก็ต้องทำงานด้วย แล้วการที่เรากินโจ๊กอะ มันเหมือนแบบว่า มันไม่มีอะไรไปช่วยกระตุ้นสมองเลย แล้วก็เหมือนทำให้หิวง่ายมาก กินแต่โจ๊กแต่นมกับข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ แล้วเราต้องทำงานด้วย เราต้องใช้สมองเนี่ย เราก็พยายามที่จะกินข้าวมากยิ่งขึ้น ก็จะเน้นพวกข้าวที่มันแบบว่าทานง่ายๆ เช่นข้าวกับไข่ตุ๋น ข้าวกับปลานึ่ง แล้วก็ ที่กินได้เลยก็คือพวกเส้น พวกบะหมี่ แต่ว่าเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะยากหน่อย หมูกรอบยังไม่ได้ แต่ว่าเป็ดเนี่ยได้ ไก่ที่แบบนุ่มๆ หมูแดง ข้าวขาหมูอย่างเงี้ย พยายามเริ่มกินได้หลังจาก 3 วันแรกแล้วนะคะ โดยใช้ข้างเนี้ยเคี้ยว วันนี้เราก็ได้ไปตัดไหม คุณหมอก็บอกว่าแผลเราไม่ได้ติดเชื้ออะไร แล้วก็แผลโอเคเลย แต่ว่าติดอย่างเดียวคือว่าด้วยความที่เราอะแพนิคเกินไป แล้วตอนที่เรากินอะเราใช้ช้อนที่มันเล็กมากๆ ไม่ใช่ช้อนธรรมดา คล้ายๆแบบว่าช้อนชงกาแฟอะ ที่มันด้ามยาวๆในการ กินข้าว แล้วมันทำให้ เราอะอ้าปากแค่นี้ เนี่ย คุณหมอก็เลยบอกว่า เราควรที่จะฝึกอ้าปากให้มันกว้างมากขึ้น คือตอนนั้นน่ะที่เราไม่กล้าอ้าปากเพราะเรารู้สึกว่ามันมีไหมอยู่ เราก็กลัวว่าแผลมันจะฉีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่ากล้ามเนื้อฝั่งเนี้ยมันจำแค่อ้าแค่นี้ คือกล้ามเนื้อทั้งปากมันจำว่าเราอ้าแค่นี้ ซึ่งเราอ้าแค่เนี้ยมาเป็นระยะเวลา7วัน ทำให้ ตอนที่ไปตัดไหมอะคุณหมอให้อ้าเรารู้สึกเจ็บมากๆ คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกลัว เราก็บอกไปตามตรงเลยว่าเรากลัวมันจะค้าง แล้วก็คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกลัว มันอาจจะรู้สึกเจ็บบ้าง แต่มันไม่ได้ค้างแน่ๆ ขากรรไกรไม่ค้างแน่ๆ เราก็โอเค แล้วคุณหมอก็บอกว่ากลับมาก็พยายามที่จะอ้าปากให้มันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เรื่องการแปรงฟันเนี่ยไม่ต้องกลัว เพราะว่า คุณหมอก็ลองเอาตัวเครื่องมืออะค่ะไปถูตรงฟันเนาะว่าเนี่ยเจ็บไหมมันไม่ได้เจ็บถูกไหมถ้าไม่ได้เจ็บแปลว่าเราสามารถแปรงได้แต่ว่าแค่ระวังตรงกระพุ้งแก้มเพราะว่าเหมือนแผลอะมันจะเก็บตรงกระพุ้งแก้มมากกว่าตรงฟัน ก็แบบตอนแปรงฟันก็พยายามตรงกระพุ้งแก้มส่วนเรื่องการทานเนี่ยก็เริ่มพยายามกลับมาเคี้ยวฝั่งนี้บ้างเผื่อแบบว่า กล้ามเนื้อ มันจะได้ไม่จำว่าเฮ้ยเราใช้งานข้างนี้หนักเดี๋ยวมันจะแบบแข็งข้างนี้หรือแบบว่า กล้ามเนื้อมันจะอักเสบอะคือแบบถ้าใครเคยที่แบบว่าเคี้ยวข้าวข้างเดียวบ่อยๆอะแล้วมันจะมีอาการแบบว่า อยู่ๆมันก็จี๊ดๆตึงๆเหมือนมันจะเป็นตะคริวตรงปากอะถ้าใครเคยเก็ตเคยเป็นจะเข้าใจเลยว่าการพยายามเคี้ยวข้าวให้มันเท่ากันสองฝั่งอะมันค่อนข้างที่จะสำคัญคุณหมอก็พยายามแบบว่าให้เราเคี้ยวข้าวอีกฝั่งหนึ่งส่วนเรื่องการกินแบบพวกปลาร้าหรือของแสลงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าจริงๆมันก็เริ่มที่จะทานได้แล้วแต่ก็ยังไม่ควรที่จะทานก็ รอไปอีกสักประมาณ7วันก่อนให้แบบมันโอเคดีขึ้นแต่ว่าถ้ารสจัดมากๆอะคุณหมอก็ไม่อยากให้ทานเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคงั้นก็รอไปก่อนสักประมาณ7วันด้วยความที่เรา panic ด้วยเนาะเราก็ไม่อยากให้มันแบบว่ามีปัญหามาทีหลังอะเราก็กลัวว่าแบบเชี่ยฉันได้กินแล้วแซลมอนได้กินแล้วปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องไปเจาะหนองออกทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่คุ้มกันเนาะก็ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่ตัดไหมอะรู้สึกว่าพูดง่ายขึ้นกินง่ายขึ้นแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มกลับมากินข้าวด้วยช้อนปกติเพราะว่าปกติอาจจะกินด้วยช้อนเล็กๆที่แบบไว้ชงกาแฟที่เราบอกเนาะ ก็พยายามพูดให้มันเยอะแล้วก็พยายามอ้าปากแบบกว้างๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยพูดดีขึ้นกว่าตอนครั้งแรกที่จะพูดแบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนอมอะไรไว้สักอย่างในปาก แต่ว่า ด้วยความที่เราอ่ะมีฟันคุดอะ4ซี่ใช่ไหมแต่เราผ่าออกแค่ซี่นี้ซี่เดียวเรารู้สึกว่า มันโล่งๆอะมันโล่งๆข้างเดียวอะไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเวลาฟันมันขบกันแล้วมันไม่ขบอะ คุณหมอก็อยากให้ผ่าจริงๆอยากให้ผ่าออกทั้งหมด4ซี่แหละเพราะว่ากลัวว่ามันจะ ดันขึ้นมาแล้วก็ถ้าแก่ตัวไปอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ากระดูกมันก็จะแบบแข็งแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ แผลสมานยากนิดนึงด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้จะเอาออกก่อน30นะคะซึ่งเรามีเวลาอีก เราตอนนี้เราก็26แล้วมีเวลาอีก3ปีก็คิดไว้ว่าวางแผนไว้ว่าปีละซี่ไปเลยก็เดี๋ยวปีหน้าอีกซี่หนึ่ง27 28แล้วก็29ไปเลยจริงๆอ่ะคุณหมอเขาแนะนำนะคะว่าให้ผ่าออก2ซี่พร้อมกันแบบนี้ในฝั่งเดียวแต่ว่าคือเราอะกลัวขี้กลัวมากๆคือเราไม่เคยผ่าตัดไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยในชีวิตเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าการผ่าฟันคุดการเย็บแผลการดูแลแผลอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใหม่มากสำหรับเราแล้วเราแบบ ก็เลยแบบว่าแพนิคมากๆนะคะก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปผ่าฟันคุดแบบ คือเราอยากแชร์แล้วไม่รู้ว่ามีคนที่ panic เหมือนเราไหมแต่คือเราอะโคตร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  panic เรากลัวแบบกลัวทุกอย่างเลยอะแบบคุณหมอแบบว่ายังพูดเลยว่าเฮ้ยกลัวขนาดเนี้ยกล้าแปรงฟันด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราพยายามแปรงแบบน้อยมากๆแปรงเบามากๆนะคะแล้วก็เหมือนพยายามดูแลเขาเราแทบจะแปรงฟันหลังกินข้าวทุกครั้งเลยเพราะเรากลัวว่าแบบมันฟันมันจะผุมันจะเน่ามันแบบเรา panic มากเอาง่ายๆคือโคตรโคตร panic อะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ จริงๆอะเราอยากพูด คือจริงๆคลิปที่แล้วเราก็พูดมาแล้วเนาะแต่เราอยากพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า โรงพยาบาลที่เราไปรักษาค่อนข้างที่จะดีมากๆทุกคนคือ เป็นคณะ ทันตแพทย์มหาลัยมหิดลเนาะคือเราไม่ได้ได้อะไรจากเขาเลยนะแล้วก็จองคิวยากมากไม่ได้อะไรพิเศษจากเขาไม่ได้การรัดคิวไม่ได้อะไรคือเราทำตามขั้นตอนเขาทุกอย่างคือไปจองคิวก่อนถึงจะได้คิวถึงจะทำการผ่าถึงจะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างที่จะ ให้ความรู้เราเยอะอะเรารู้สึกได้แล้วก็ เหมือนเราถามอะไรเขาก็ตอบคือไม่รู้ดิหรือว่าส่วนตัวเราเป็นคนโชคร้ายเราได้ไปเจอแบบคลินิกทำฟันข้างนอกที่เขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่ารีบไปหมดเสียทุกอย่างอะคือเราเคยไปทำฟันข้างนอกใช่ไหมคะตามคลินิกทั่วไปเลยการเราก็เคยไปขูดหินปูนเคยไป เช็คฟันอะไรอย่างเงี้ย เราไปทำบ่อยเยอะมากๆเลยอะแล้วคือเราจะเจอส่วนมากเขาจะไม่ค่อยให้ความรู้อะไรเรา คือเราก็ไม่ได้อยากจะไปนั่งคุยยาวเป็นครึ่งชั่วโมงเราแค่อยากถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างงี้เราควรจะทำยังไงอย่างงี้เราควรจะอะไรยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเขาก็จะแบบ จะไม่ค่อยตอบหรือจะตอบสั้นมากๆอะตอบแบบค่อนข้างที่จะแบบ สั้นมากอย่างเช่นแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะหนูเสียวฟันหนูควรทำยังไงดี เลิกกินน้ำแข็งสิเลิกแปรงฟันตรงข้อฟันสิตอบแค่เนี้ย คือจริงๆมันก็ได้ไหมมันก็ได้แต่พอเราไม่ได้มาทำที่เนี่ยแล้วพอเราถามเขาอะว่าเนี่ยเรารู้สึกอย่างนี้เราควรทำยังไงเราควรอะไรยังไงต่อเขาอธิบายหมดเลยว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้นะแล้วเราควรแก้อย่างนี้นะจริงๆเราสามารถแก้ได้ด้วยวิธีนี้ด้วยนะง่ายกว่าอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องที่จะแบบว่า ฟังแล้วเรารู้สึกว่า โอเคกว่าทุกๆที่ที่เราเคยไปนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าที่เนี่ยโอเคแล้วด้วยราคาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยแต่ว่าเราไม่เคยทำกับนักศึกษาแพทย์นะก็อยากที่จะลองขูดหินปูนกับนักศึกษาแพทย์ดูไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะลองไปจองคิวขูดหินปูนกับนักศึกษาแพทย์ดูเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราทำกับอาจารย์หมอแล้วก็ทำกับนักศึกษาแพทย์เนี่ยมันแบบ feel มันต่างกันไหมมันอะไรยังไงไหมนะคะก็ คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์การผ่าฟันคุดเนาะถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมถ้าเรารู้นะคะแล้วเราสามารถตอบได้เนาะเราจะตอบเองนะคะสามารถคอมเมนต์ถามเราได้นะคะด้านล่างคลิปเลยนะคะส่วนใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลินิกที่เราโรงพยาบาลที่เราไปทำหรือว่าอยากรู้ขั้นตอนอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปตอบเองทั้งหมดเลยนะคะจริงๆเราแบบว่า เราเป็นคนค่อนข้างจะ panic แล้วก็หาความรู้เยอะมากอะเราก็รู้สึกว่าถ้าคนที่ panic เหมือนเราอยากได้ความรู้อะเราอยากจะแชร์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะแชร์ได้เพราะเราเข้าใจคนที่ panic เหมือนกันด้วยว่าแบบแม่งโคตรเครียดมันรู้สึกยังไงนะคะก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรพูดถึงอะไรหรือจะมาบ่นอะไรนะคะก็อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะช่อง PEARY PEARL นะคะลงคลิปทุกๆวันศุกร์นะคะเวลา 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
That I've been looking for. Delicious, crazy like a kiss. I don't wanna be anywhere but.